เห็นเลยนะครับ แก้มที่ตุ้ยหนุยหายไปนะฮะดูความริบของหน้านะหมดไปแล้วนะครับ มันยกขึ้นเห็นนะฮะมันมีมิติมากกว่าเดิมครับ สวัสดีครับ ผมเชน อัฒรุตคงราศีครับ หรือชินพี่มากพระโขนงนะครับ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
อ้าวพี่ชิน
โอ้หน้า พี่มากอยู่ปะจ๊ะ แล้วก็เวลาเข้าเฟรมนะครับเดี๋ยวนี้เด็กๆนะครับวัยรุ่นนะฮะโหหน้าชัดเป๊ะปังมากครับ เรายอมไม่ได้ครับ เรา 30 ไปปลายแบบใกล้ๆหลักสี่แบบนี้ หน้าเราต้องชัดครับ ไม่ย้อยไม่เหี่ยว ไม่ย่นนะฮะคุณหมอจัดให้ผมเลยนะครับ วันนี้นะครับเชนก็มาที่ Romrawin Clinic นะครับมาปรึกษาคุณหมอว่าหน้าอย่างผมเนี่ยควรทำอะไรครับ คุณหมอก็แนะนำเลยครับบอก Ulthera ครับ จะได้ดึงแก้มให้แบบชัดขึ้นมา ไม่ย้อยไม่เหี่ยว ไม่ย่นนะฮะ ครับนี่ทำแล้วครึ่งหน้าครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เห็นเลยนะครับ นี่แก้มที่ตุ้ยหนุยหายไปนะฮะดูความ ริบข้างหน้านะ นี่ข้างนี้ยังมีอยู่เลย นี่ไม่มีเลย หมดไปแล้วนะครับ คิ้วดู มันยกขึ้นเห็นนะฮะมันมีมิติมากกว่าเดิมครับเขาเรียกว่า Ulthera เจ็บแป๊บเดียว ทนนะเหอะหล่อขึ้นเยอะสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาการทำ Ulthera นะครับที่ Romrawin Clinic นะครับมีถึง 25 สาขานะครับใกล้ที่ไหนนะครับ ไปที่นั่นเลยครับ รมย์รวิน for the better you